เราเลือกมาบึงกาฬครับในช่วงเวลาที่คนในพื้นที่บอกว่าสวยงามที่สุดครับแต่ว่ากลับมีพายุจากเวียดนามพัดมาต้อนรับเราแต่มันก็ไม่สามารถหยุดนักเดินทางอย่างพวกเราได้ครับเพราะว่าลึกๆแล้วเราเชื่อกันว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
อันนี้พยอมรับเลยหลังจากไปหลายที่มาที่นี่สวยมาก
เนาะ
อ่าดูวิวดูวิวน้ำตก เหนื่อย <laughs> เฮ้ยเหมือนเลย หรือจริงๆแล้วถ้ำนาคีอาจไม่ต้องการความเข้าใจหรือเหตุผลใดๆแค่ความรู้สึกก็พอครับ
เคยดูอยู่แล้วก็เที่ยวเที่ยวกันมันเดียมาแล้วรู้เรื่องเลยตึงขาเลยเนี่ย
พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ สองพันยี่สิบห้า สดสดจากอเมริกา กับ สี่ ทีมดังจากอังกฤษไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Monomax Streaming ที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป